สวัสดีครับนิวยอร์ก ในใจนี่อยากจะเอาให้ มันๆมากกว่านี้ แต่ว่านี่ในวัดนะครับก็เลย ก็เลยแค่ทักทายกันเล็กน้อย ถ้าเป็นเวทีปราศรัยที่ประเทศไทยนี่ก็จะสนุกสนานในขอเสียงคนไทยในนิวยอร์กหน่อยนะ แต่ว่า ถือว่าอยู่ในวัดเลยไม่กล้ามากนะครับ ก็เลยอยากจะขอเริ่มต้นนะครับ ด้วยการ สุภาพเรียบร้อยเล็กน้อยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในควีนส์แล้วก็อยู่ในนิวยอร์กทุกท่านนะครับที่มาให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ just a short message, uh, shout out to the city of Queens and the state of New York for taking care of me during my stay, during my walk over here. If I caused any inconvenience by walking from the restaurant Little Thai Way to here, I have to apologize and I thank you in advance. ก็เลยรู้สึกว่าตั้งใจสูงสุดก็คือ อยากจะมาขอบคุณพี่น้อง ประชาชนที่นิวยอร์กด้วยนะครับผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานี่ผมคิดว่ามันเป็น historical ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ไม่ใช่ว่าใครชนะหรือใครแพ้นะครับ แต่เป็นการเลือกตั้งที่มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับ ในเมืองไทยเนี่ย voting turnout เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในการเมืองไทยนะครับ รวมถึงความ active ของพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ รวมถึงคนไทยที่อยู่ในสหรัฐ แล้วก็รวมถึงคนไทยที่นิวยอร์กด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียมารยาทมากเกินไป อยากจะขอให้ตบมือให้คนไทยในนิวยอร์กหน่อยครับ รู้สึกขอบคุณเหลือเกินครับ เพราะว่าเข้าใจว่าการที่คุณจะต้อง register ที่จะโหวตนะครับ เวลาที่มีให้แค่ สองอาทิตย์เท่านั้นใช่ไหมครับจะ register ได้ แต่ตัวเลขที่เห็นเนี่ย ขออนุญาตก็คือตัวเลขที่ตัวเลขที่เห็นเนี่ย การเลือกตั้งที่ผ่านมามีคนไทยมา register vote ทั้งหมดแสนกว่าคน นะครับ มาใช้สิทธิ์ เก้าหมื่น กว่าคนนะครับ แล้วนิวยอร์กก็เป็น top สิบ เป็น top สิบ ของคนไทยที่แม้แต่ห่างบ้านเมืองไกลขนาดไหน ก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง แล้วก็ออกไปใช้สิทธิ์เป็น top สิบ ตบมือให้ตัวเองอีกครั้งนะครับ รวมถึงสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย พี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่วอชิงตันดีซีนิวยอร์กนะครับ แล้วก็ชิคาโกเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันขับเคลื่อนให้ระบบประชาธิปไตยที่ผ่านการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่minimum ที่สุดแล้วเนี่ย เป็นการเลือกตั้งของพวกเราทุกคน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ result ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าใครจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกสักเท่าไหร่นะแต่มันเป็นการแสดงให้ คนทั่วโลกเห็นรวมถึงคนอเมริกันเมื่อวานนี้ที่เวทีไทม์ทุกคนก็พูดถึงว่าการเลือกตั้งในประเทศไทยที่ผ่านมานี้เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนมีส่วนร่วมประชาชนมีสิ่งที่ active แล้วก็ people demand change ผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ต้องเดินทางมานะครับถ้ามีโอกาสมาที่นิวยอร์กไปที่บอสตันหรือว่าไปที่ดีซีหรือว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ธันวาคมนี้ก็คิดว่าน่าจะไปที่ซิดนีย์ออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องแวะมาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์เสียสละเวลาไปโหวตในขณะเดียวกัน ผมถึงแม้ว่าจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ temporary uh, suspension on technicality แล้วเนี่ยผมก็ยังเป็นผู้แทนราษฎรของพวกคุณอยู่ผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ทำอะไรครับ มีหน้าที่พูดแทนราษฎร ในระบบรัฐสภา parliamentary system ผู้แทนราษฎรมีหน้าที่พูดแทนราษฎร ไม่ว่าเขาจะอยู่จังหวัดไหนรหัสไปรษณีย์อะไรหรือว่า zip code อะไร ถ้าท่านเป็นคนไทย ผมก็มีไม่ว่าท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมด้วย ผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องมารับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาระยะสั้นถึงเรื่องเกี่ยวกับการ ทำงานให้เลือกตั้งได้ง่ายขึ้น เรื่องเกี่ยวกับระบบกงสุลเรื่องเกี่ยวกับการต่อพาสปอร์ตต่อใบขับขี่ทำไมทำธุรกรรมยังต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนอยู่เดียวยังใช้สำเนาบัตรทำไมใช้พาสปอร์ตไม่ได้ หลายเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนเลือกตั้งเราคิดอยู่แล้วว่าเราจะเป็นรัฐบาลของคนไทยทั่วโลก ไม่ใช่แค่รัฐบาลของคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในการที่มานิวยอร์กครั้งนี้เดี๋ยวจะไปบอสตันต่อ เดี๋ยวจะไปดีซีต่อก็ได้เจอกับคนไทยจำนวนมากที่ได้เล่าให้ฟังถึงปัญหาที่อย่างน้อยก็ยังต้องมีความเกี่ยวข้องกับกระทรวงต่างประเทศหรือว่ากระทรวงมหาดไทยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องที่เล็กน้อยเรื่องที่สั้นว่าทำงานให้โบสถ์ให้ง่ายขึ้น voting registration ให้ง่ายขึ้น consular service อะไรทำไมเวลาคนจะมาไปเที่ยวเมืองไทยขอวีซ่าขออัตโนมัติขอออนไลน์ได้แต่คนไทย
ถาม ถาม ถามพี่ฟัวที่ให้แน่ใจนะพี่ เอาเดี๋ยว ถามเลยเดี๋ยวถามให้ชัวร์ๆเลยว่าที่ไหนตรงไหน เอาละ
ยังต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนที่ไม่ได้ใช้มาเป็นสิบปีหาไม่เจอแล้วจะให้ทำยังไงเรื่องพวกนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้กรรมาธิการต่างประเทศนะครับถ้าเป็นคนอเมริกันก็คงจะคุ้นเคยกับระบบ
อ่า
committee ใช่ไหมครับ Foreign Affairs Committee ที่นี่ก็ active มากในเมืองไทย เราก็ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นกับรัฐสภาไทยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เดี๋ยวผมต้องไปขึ้น Amtrak ไปบอสตันอีก แต่ว่าก็หวังว่าวันนี้เนี่ยได้ establish roots แล้วก็ connections ที่จะสามารถฟังอะไรที่รัฐบาลไทยต้องแก้เพื่อที่จะดูแลทุกท่านได้ให้ได้ดีขึ้นนะครับ อันที่สองนอกจากขอบคุณแล้วเนี่ยผมอยากจะชื่นชมทุกท่านครับ ชื่นชมในความเป็น civil society ชื่นชมในความเป็นพลเมืองของทุกคนไม่ว่าจะห่างไกลบ้านเมืองมาแค่ไหนก็ยังติดตามการพัฒนาพัฒนาการของเมืองไทยอยู่ตลอดนะครับ เมื่อวานที่แมนฮัตตันเดินผ่านผ่านกับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่แล้วยังยังบ่นๆอยู่ว่าเรื่องของญัตติสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังพูดถึงเรื่องญัตติการทำ referendum แก้ รัฐรัฐธรรมนูญหรือ constitutional amendment เนี่ยก็รู้เรื่องเท่าๆกับคนที่อยู่เมืองไทยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชื่นชมมากรวมถึงสิ่งที่พวกคุณต้อง struggle มาไม่ว่าจะเป็น สามสิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้ว หรือแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ฟังในสิ่งที่ต้อง struggle มาจนกระทั่งเปลี่ยนจาก struggle ให้เป็น strength ขึ้นมาได้เนี่ยผมก็ในฐานะที่เป็นนักการเมืองนะครับ แล้วก็คนที่เสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แล้วก็หวังว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะทำทำให้เต็มที่ในฐานะที่จะเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันต้องสามารถที่จะ integrate พวกคุณเข้ามาในการพัฒนาประเทศให้ได้ คุณคือแถวหน้าที่อยู่ทั่วโลกคือทูตภาคเอกชนที่ทำหน้าที่ได้ไม่แพ้ทูตของรัฐบาลด้วยซ้ำไป ถ้าคนที่เป็นผู้นำแล้วเก่งจริงเนี่ยก็ต้องสามารถที่จะบริหาร human resources ได้ เหมือนกับคุณทำร้านอาหารของคุณคุณก็ต้องบริหาร human resources ของคุณ คราวนี้เนี่ยคุณจะทำยังไงที่จะ take away challenges ของคนที่นี่ และ turn สิ่งที่เป็นทรัพย์สินของที่นี่ให้กลายเป็นโอกาสและกลายเป็น opportunities ของประเทศชาติของบ้านเมืองเราให้ได้นะครับ สุดท้ายครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่เรามีโอกาสได้มาเจอกันวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าถ้าพวกเราทุกคนสามัคคีกันนะครับ แล้วก็พยายามผลักดันให้ประเทศไทยไปข้างหน้าได้มากขึ้นเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นมากว่าเราจะสามารถที่จะ achieve the unachievable ด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ไปในถนนที่มันเมื่อวานมีคนพูดเขาใช้ว่า road less travel นะครับผมว่าเป็นคำพูดที่ถูกต้องว่าโอเคมันแน่นอนว่าอะไรที่มัน worthwhile ก็ไม่ come easy อยู่แล้วก็แบบมันก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผม expect problems and eat them for breakfast เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้มีโอกาสทำงานกับทุกคนคนไทยที่อยู่ในนิวยอร์กแล้วก็ในในควีนส์นิวยอร์กแล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกด้วยครับ ขอบคุณมากครับ